ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาแบบนี้เราจะมาขยี้เรื่องราวของดารานักแสดงกันวันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะสิบอันดับของดารานักแสดงที่มียอด follow ใน Instagram ภายในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะยอดสุดปังมากๆจะมีใครบ้างเรามาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะสิบคนนี้ดังมากจริงๆปังมากๆจริงๆยอด follow เยอะจริงๆเริ่มต้นกันอันดับที่สิบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือน้องเอิร์ธพีรพัฒน์นะคะชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันโด่งดังมาจากซีรีส์และก็ต้องบอกนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหกระแสการตอบรับดีมากๆทั้งไทยและต่างประเทศหลายๆคนพูดถึงเยอะมากๆในเดือนนี้ค่ะยอด follow ของน้องเอิร์ธนะทะยานไป หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบห้า คน หลายๆคนถามว่าทำไมเล็กซี่ทราบเพราะเขามีการจัดอันดับไงคุณผู้ชมเรามาดูอันดับที่เก้ากันดีกว่าตามกันมาติดๆกับคู่จิ้นของเขานี่แหละนั่นคือน้องมิกสหภาพค่ะยอด follow นะโอ้ทะยานไป หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า คน ไม่ธรรมดาจริงๆมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลีเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีด้วยนั่นคือน้องเต็นชิตพลนั่นเองค่ะชายหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าตอนนี้ค่ะเขาก็เป็นศิลปินนะ เอ็น ซี ที รวมไปถึงค่ะอยู่ภายใต้สังกัด เอส เอ็ม Entertainment นั่นเองนะคะยอด follow ของน้องเนี่ยในเดือนกันยายนนี้ทะยานไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบห้า คนค่ะ มาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันบาร์บี้เมืองไทย น้องขวัญอุสามณีค่ะยอด Instagram ที่คนติดตามไปก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะเดือนกันยาที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมน้องขวัญยอด follow หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนค่ะอ่ะมาอันดับที่หกค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองยอด follow หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบหก คนมาคนต่อไปค่ะคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างน้องใหม่ดาวิกายอด follow ใน Instagram ของเดือนกันยายนค่ะคุณผู้ชมค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด follower มาอีกหนึ่งคนค่ะ คนนี้เนี่ยยอด follower ทุกเดือนเลยนะ เขาทะยานขึ้นตลอดเวลา นั่นคือน้องไบรท์วชิรวิทย์ค่ะ ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ น้องไบรท์วชิรวิทย์ติดอันดับที่ สี่ ที่มียอด follow เยอะมากๆนะคะ ยอด follow คน follow ไปถึง สองแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน อันดับ สาม ก็ตามมาติดๆเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือน้องวินเมธวินค่ะ ชายหนุ่มคนนี้น่ารักมากๆ คุณกระตุยนะคะ หลายๆคนบอกว่าเนี่ยชื่นชอบเพราะว่าความเป็นวินเมธวินนี่แหละค่ะ ยอด follow ในเดือนกันยายนค่ะทะยานไปถึง สองแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คน มาอันดับสองและอันดับหนึ่งกันดีกว่าค่ะ ขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศและขวัญใจของทั่วโลกนะคะ อันดับสองที่มียอด follow เยอะมากๆ นั่นคือน้องแบมแบมค่ะ คนนี้ไม่ธรรมดายอด follow ถล่มทลายมากๆเลยนะคะ ยอด follow ในเดือนกันยายนนี้ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสอง คน และอันดับหนึ่งในเดือนกันยายนนี้มาแรงแซงทางโค้งและยังไม่เคยมีใครแซงเธอได้นั่นคือ น้องลิซ่าลาลิสาค่ะ อันดับหนึ่งตลอดกาลจริงๆนะ เดือนกันยายนนี้ยอด follow ของน้องเนี่ยสองล้านหกแสน หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม follower ถือว่าเยอะมากๆ เพราะตอนนี้ค่ะน้องเนี่ยก็ออกโซโล่เดี่ยวนะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเพลงลาลิสา แล้วก็อีกหนึ่งเพลงคือ Money นะคะ ใครยังไม่ได้ฟังก็สามารถไปฟังได้นะ รวมไปถึงค่ะ ดารานักแสดงที่มียอด follower เยอะๆ อย่างนี้ ในเดือนกันยายน เดี๋ยวเรารอดูเดือนตุลาคม ว่าจะมีใครมาแรงแซงทางโค้งบ้างนะ คุณผู้ชมขาก็ต้องฝากติดตามใน Instagram ด้วย รวมไปถึงค่ะช่องทางการรับชมในรายการขยี้บันเทิงของเราเนี่ยนะ ในส่วนของโซเชียลมีเดียคุณผู้ชมสามารถติดตามได้เลย Facebook Fanpage YouTube และ TikTok คุณผู้ชมสามารถ search ไปได้แล้วก็กดถูกใจไปได้ที่ Maya Hot News รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ดูกันเอ่ออีกหนึ่งช่องทางนะ Maya Live ของเรา Facebook Fanpage ค่ะ ขยี้บันเทิง ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และดูกันสดๆ ชมกันสดๆ ผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ รับรองความร้อนแรงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง วันนี้เล็กซี่ขอตัวลาไปเล่น Instagram ก่อนค่ะ ไปแล้วไป follow ก่อน